สวัสดีค่ะ ชื่อวนิดาศรีเม่นนะคะ กำนันไก่ เป็นผู้เสนอเมนูอาหารถิ่นข้าวผัดเจ๊กเชยเสาไห้ superfood ค่ะ ข้าวผัดนี้นะคะ ต้องบอกว่า สามารถหาทานได้ทั่วจังหวัดสระบุรีเลย จังหวัดสระบุรีอำเภอเสาไห้นะคะ ใครก็สามารถที่จะสามารถทำข้าวผัดตรงนี้ได้ เนื่องจากว่าข้าวเจ๊กเชยเสาไห้เป็นข้าวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คือ GI นะคะทำที่ไหนก็อร่อย แต่ถ้าให้ เป็นสูตรดั้งเดิม แล้วก็เป็นสูตรเริ่มต้นนะคะ ต้องมาที่โคกนาใสนะคะ ที่หมู่ที่ 8 ตำบลม่วงงาม อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีค่ะ วัตถุดิบนะคะ หลักๆเลยเรามีความใส่ใจในเรื่องของความสะอาด ความมีคุณภาพ แล้วก็ในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของเราด้วย อนุรักษ์อาหารพื้นถิ่นด้วย เราก็มีตัวไข่ผำนะคะ ไข่ผำอย่างที่บอกว่ามีไข่ผำเป็นอาหาร superfood ที่มันขึ้นอยู่ที่น้ำสะอาด แล้วก็ขึ้นอยู่ในชุมชนของเราด้วย เราขายเราเอามาซ้อนมานำขายเนี่ยมันก็ มูลค่าก็ไม่ ถูกมากนะคะ เพราะทุกคนไม่ค่อยรู้จักไม่กล้าทานด้วย 2 ก็คือข้าวเจ๊กเชยเสาไห้ ข้าวเจ๊กเชยแท้ๆต้องมาทานที่เรา เพราะว่าเราการันตีได้ว่าใครเป็นคนปลูก เอามาจากใคร สามารถหาแหล่งที่มาที่ไปของข้าวตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็มีตัวของ น้ำมันหมู น้ำมันหมูเนี่ย ใครฟังอาจจะมีตัวของคอเลสเตอรอลสูงหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะคะ น้ำมันหมูเนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราเอามาใช้เป็นส่วนผสมของอาหารของเราด้วย แล้วก็ใช้เป็นตัวของ ผักแกมหลายๆอย่างก็เอามาส่วนหนึ่งมาจากชุมชน แล้วก็มาที่โคกหนองนาของเราด้วยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆมากเลยค่ะ ก็เนื่องจากใครก็ทำได้นะคะ โดยการใส่ใจ แล้วก็ วิธีการทำก็คือตั้งกระทะ ก็ใส่ไข่ลงไป พอใส่ไข่ลงไปเราก็ ใช้ข้าวเจ๊กเชยเสาไห้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ แครอทใส่เครื่องปรุงตามใจชอบที่แล้วแต่คนจะชอบรสชาติแบบไหนก็เลือกตามสบายเลยค่ะ แล้วเราก็ต้องแต่ที่สิ่งสำคัญของเราก็คือต้องกินแกมระหว่าง หมูหวานกับ กากหมู แล้วน้ำพริกน้ำปลาของเราเนี่ยมีเสน่ห์กับที่อื่นก็คือว่าพริกของเราเนี่ยเราคั่วใหม่ เราใช้พริกผง ผสมมะนาวผสมน้ำปลาลงไป มันก็จะออกเปรี้ยวๆหอมพริกผง พอโรยไปใส่ข้าวมันก็มีความรู้สึกว่ามันอร่อยและมันหอมน่าชวนรับประทานค่ะ